ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 372 ตอน หลวงปู่สวงสร้างอิทธิฤทธิ์ให้หลวงปู่จันทร์ดู หลวงปู่จันทร์ปัญญานันโท เป็นอีกรูปหนึ่งที่มีอายุยืน นับว่าเป็นพระอริยสงฆ์สองแผ่นดิน ประวัติของหลวงปู่จันทร์นั้น ท่านเป็นคนเขมรโดยกำเนิด จากคำบอกเล่ายืนยันได้ว่า หลวงปู่จันทร์บวชตั้งแต่อายุ10 ปี ต่อมาก็ได้เดินทางมาร่ำเรียนเปรียญธรรม ศึกษาพระไตรปิฎกที่ประเทศไทย จนได้เปรียญธรรม9 ประโยค ครั้นเมื่อหลวงปู่จันทร์ได้ศึกษาจนกระทั่งจบแล้ว ก็ได้เดินทางกลับประเทศกัมพูชาทันที แต่ทว่าหลวงปู่จันทร์ ก็อยู่ในประเทศกัมพูชาได้ไม่กี่ปี หลวงปู่จันทร์ก็เกิดความเบื่อหน่าย จากสาเหตุในความวุ่นวายของสังคม จึงได้ปลีกตัวออกเดินธุดงค์ ไปตามป่าเขาลำเนาไพร และในขณะที่หลวงปู่จันทร์ได้ธุดงค์อยู่ตามป่าตามเขานั้น หลวงปู่บอกว่า ท่านได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่แปลกและเหลือเชื่อ ที่ท่านไม่เคยเห็นมาก่อนเลย จึงทำให้หลวงปู่จันทร์มีความอยากใฝ่รู้ อยากที่จะศึกษาหาความจริง และหลังจากนั้น หลวงปู่จันทร์ก็เริ่มศึกษาเล่าเรียนวิชาวิปัสสนากรรมฐานภาวนา จนกระทั่ง ทำให้หลวงปู่จันทร์ ได้เห็นฤาษีชีปะขาวดาบส พระผู้ทรงอภิญญาที่มีอายุนับพันปี ได้มีครูบาอาจารย์ของหลวงปู่จันทร์ได้บอกกับท่านว่า ในประเทศกัมพูชาอีกไม่นาน จะเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นภายในประเทศ แล้วก็ให้หลวงปู่จันทร์ลี้ภัยไปอยู่ประเทศไทย และกำชับว่า ให้ไปอยู่กับชายที่เป็นสหาย ที่เคยศึกษาร่ำเรียนวิชามาด้วยกัน เมื่อได้ฟังคำที่ครูบาอาจารย์บอกเช่นนั้น หลวงปู่จันทร์จึงได้เดินทางไปอยู่ทางภาคใต้ก่อน จากนั้นหลวงปู่จันทร์ถึงได้ไปอยู่ที่วัดเซิงหวาย ซึ่งเป็นวัดที่หลวงปู่จันทร์เคยจำพรรษาอยู่ เมื่อครั้งสมัยที่หลวงปู่จันทร์ ได้เดินทางมาศึกษาเล่าเรียนเปรียญธรรม ในครั้งนี้ หลวงปู่ได้มาอยู่กับหลวงพ่อสลินณวัดเซิงหวาย จำพรรษาได้ไม่กี่ปี หลวงปู่จันทร์ก็ได้พบกับสหาย ที่เคยได้ศึกษาวิชาในป่าในเขามาด้วยกัน ซึ่งสหายนั้นก็คือ หลวงปู่สายแห่งวัดตะเคียนรามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อหลวงปู่จันทร์ได้เจอกับหลวงปู่สาย ก็ได้ขอติดตามมาอยู่กับหลวงปู่สายที่วัดตะเคียนรามด้วย โดยหลวงปู่จันทร์ได้บอกกับหลวงปู่สายว่า ท่านขอจำวัดอยู่ในโบสถ์ของวัดตะเคียนรามนะ หลวงปู่สายก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร ซึ่งจากนั้นมา หลวงปู่จันทร์ก็อยู่แต่ในโบสถ์วัดตะเคียนรามเป็นเวลานานถึง30 ปี ซึ่งการอยู่ในโบสถ์ของหลวงปู่จันทร์นั้น ท่านจะนั่งภาวนาไม่ออกไปไหนเลย หากว่าท่านจะออก ก็จะออกไปเพื่อภาวนาอยู่ที่ป่าช้าแถวนั้น โดยจะออกจากโบสถ์เพื่อไปภาวนา หลังจากที่ท่านทำวัดเย็นแล้ว ประมาณตี 3พอใกล้สว่างท่านก็กลับวัดเข้าโบสถ์ดังเดิม หลวงปู่จันทร์ทำอยู่แบบนี้เป็นเวลานานถึง20 ปี โดยที่ไม่หยุดเลย แม้แต่เพียงวันเดียว จนบางทีชาวบ้านแถวนั้น เห็นว่ามีคนมารับมาส่งท่าน ทั้งที่ท่านไปคนเดียวกลับคนเดียว มีอยู่คืนหนึ่ง ชาวบ้านที่มีไร่ติดอยู่กับป่าช้ากำลังจะออกไปไร่ตามปกติ ก็ได้เห็นหลวงปู่จันทร์กำลังเดินออกมาจากวัด ชาวบ้านคนนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์นำหน้าออกไปก่อน แต่พอไปถึงไร่ กลับเห็นหลวงปู่จันทร์กำลังเดินเข้าป่าช้าอยู่ข้างหน้า ทั้งที่เมื่อสักครู่นี้ ชาวบ้านคนนั้นขี่มอเตอร์ไซค์นำหน้ามาก่อนแล้ว แต่พอมาถึงไร่ กลับเห็นหลวงปู่จันทร์กำลังเดินเข้าป่าช้าอยู่ข้างหน้า ทั้งที่เมื่อสักครู่นี้ ชาวบ้านคนนั้นขี่มอเตอร์ไซค์นำหน้ามาก่อน แต่พอมาถึงไร่ ทำไมถึงได้เห็นหลวงปู่จันทร์อยู่ข้างหน้า นับว่าสร้างความประหลาดใจ ให้กับชาวบ้านคนนั้นเป็นอย่างมาก และยังมีอีกครั้งหนึ่ง ที่มีชาวบ้านมาบวชที่วัดตะเคียนรามได้เล่าว่า เห็นแต่หลวงปู่จันทร์นั่งภาวนา ไม่เคยเห็นหลวงปู่นอนเลย บางทีมองไปเห็นหลวงปู่เหมือนกับเป็นคนหนุ่มบ้าง บางทีก็เห็นท่านเป็นคนแก่บ้าง บางครั้งเห็นว่าหลวงปู่ นั่งอยู่ในโบสถ์ด้วยกัน แต่พอเดินออกมาจากโบสถ์ ก็เห็นหลวงปู่จันทร์เดินออกมาจากห้องน้ำ สร้างความมหัศจรรย์ใจมาก แต่ก็ไม่มีใครกล้าถามหลวงปู่ หลวงปู่จันทร์เคยเล่าว่า ตอนที่มาอยู่ที่วัดตะเคียนรามได้สัก 2-3 ปี หลวงปู่จันทร์เห็นพระรูปหนึ่ง หรือว่าจะไม่ใช่พระ เพราะว่านุ่งผ้าขาวบ้างผ้าเหลืองบ้าง บางวันก็นุ่งทั้งผ้าเหลืองและผ้าขาวเดินมาหาหลวงปู่สายบ่อยๆบางทีก็เดือนละครั้ง บางเดือนก็มาถึง3 ครั้ง บางทีก็ 2-3 วันมาครั้ง แล้วหลวงปู่สายก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี มานั่งเล่นคุยกัน ดูเหมือนว่าจะถูกคอกัน ซึ่งต่อมาหลวงปู่จันทร์ก็รู้ว่า พระรูปนั้นมีนามว่า หลวงปู่สวง แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร จนมีอยู่วันหนึ่ง หลวงปู่สวงก็เดินมาแต่เช้า ซึ่งตอนนั้น หลวงปู่สายและหลวงปู่จันทร์กำลังนั่งฉันข้าวกันอยู่ เมื่อหลวงปู่สายเห็นก็เรียกหลวงปู่สวงให้มาฉันข้าวร่วมกัน ซึ่งปกติธรรมดาแล้วหลวงปู่สวงจะไม่ฉันข้าว แล้วหลวงปู่สวงก็จะบอกว่าให้ฉันไปก่อนเลย แต่ในวันนั้นแปลกมาก ที่หลวงปู่สวงกลับเดินตรงดิ่งเข้าไปร่วมฉันด้วย พอเดินมาถึง หลวงปู่สวง ก็นั่งลงใกล้ๆกับหลวงปู่สาย แล้วหลวงปู่สายก็หันไปหยิบจานมาตักข้าวให้ เมื่อหลวงปู่สวงรับจานข้าวที่หลวงปู่สายยื่นให้แล้ว ก็เอามือล้วงลงไปในถ้วยแกง กำเอามาใส่จานข้าวของท่าน แล้วก็เอามือเปิบข้าวที่เอาแกงราดหน้าเมื่อสักครู่นี้ใส่ปาก เมื่อหลวงปู่จันทร์ได้เห็นดังนั้น ก็เกิดความรู้สึกไม่พอใจ แต่ก็เก็บเอาไว้ในใจ ไม่ได้พูดอะไร เมื่อหลวงปู่จันทร์กลับไปถึงโบสถ์ กำลังจะก้าวเท้าเข้าไปในโบสถ์ ทันใดนั้น หลวงปู่จันทร์ก็ถึงกับตกตะลึง เมื่อเห็นหลวงปู่สวงนั่งอยู่ในโบสถ์ และหลวงปู่จันทร์ ก็เห็นแสงสีเขียวมรกต แผ่รัศมีออกมาจากตัวของหลวงปู่สวง สว่างเจิดจ้าไปทั้งโบสถ์ เมื่อหลวงปู่จันทร์ได้เห็นดังนั้น ท่านก็หมดความสงสัยในตัวของหลวงปู่สวง แล้วหลวงปู่จันทร์ก็พูดว่า ไอ้เราก็มีครูบาอาจารย์มากมาย จบทั้งปริญญาธรรม9ประโยค เรื่องพระไตรปิฎก ก็ไม่ได้น้อยหน้าใคร ทั้งศาสตร์ลี้ลับเราก็ศึกษามาจนหมดสิ้น เราจะไปเชื่ออะไรง่ายๆได้อย่างไร แต่เมื่อเราเห็นกับตาในครั้งนี้แล้ว เราก็หมดข้อสงสัยในตัวหลวงปู่ท่านนี้แล้ว ครั้นพอเช้าอีกวันหนึ่ง เมื่อหลวงปู่จันทร์เดินมาร่วมฉันอาหารเช้ากับหลวงปู่สาย หลวงปู่สายได้เอ่ยถามว่า ประจักษ์หรือยังละท่าน เมื่อพูดจบ หลวงปู่สายก็ยิ้ม ส่วนหลวงปู่จันทร์ก็ได้ตอบหลวงปู่สายไปว่า เราน่ะประจักษ์แล้วละท่าน แล้วหลวงปู่สวงก็ได้เอ่ยยกย่องหลวงปู่จันทร์ว่า หลวงปู่จันทร์เป็นพระที่เก่งในด้านปฏิบัติ เป็นที่รักของเหล่าบรรดาเทวดาอารักษ์ดาบสฤาษี หลวงปู่จันทร์มีเหล่าบรรดาเทวดาอารักษ์คอยรับใช้ และหลวงปู่สวงยังได้เอ่ยยกย่องหลวงปู่สายว่า ท่านเป็นผู้ที่มีฤทธิ์เก่งในเรื่องอาคม มีความเมตตา ไม่เลือกชนชั้นวรรณะ แต่ว่าที่สำคัญ หลวงปู่ทั้งสามรูปนี้ต่างก็มีอาจารย์เป็นฤาษีเหมือนกันคือ หลวงปู่สวงพระอาจารย์คือฤาษีภูตะแบง หลวงปู่สาย พระอาจารย์คือฤาษีภูกิเลน หลวงปู่จันทร์พระอาจารย์คือฤาษีพนมดงรัก และสิ่งที่อริยสงฆ์ทั้งสามรูปนี้มีปฏิปทาที่เหมือนกันคือ ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ให้ทุกคน เดินในเส้นทางสายธรรม เพื่อแผ่ผู้ที่ด้อยโอกาส เปรียบดังสะพานบุญ ให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จ อย่างน้อยก็เป็นสิ่งยึดมั่น ให้เราได้อุ่นใจบ้าง ออยเตียนสรูน ออยเพิ่มพูน บายตึกเจีย อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกัน อย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ